สวัสดีครับ โอ้ มีเรือด้วยดูสิ โอ้วันนี้เราจะมาเล่นสัตว์กันนะครับ อันนี้นะครับ คือวัว ภาษาอังกฤษก็ cow สีชมพูนะครับ ภาษาอังกฤษก็ pink สีชมพู Buffalo ควาย Buffalo Orange Buffalo ควายสีส้ม Cow วัว Cow Dinosaur Triceratops Green สีเขียว Triceratops Horse ม้า Brown horse Elephant ช้าง Green เอ้ย Purple Elephant ช้างสีม่วง Orange Dinosaur ไดโนเสาร์สีส้ม Buffalo โอเค บ๊ายบาย